คิวอะไร เออตั้งใจเรียนอย่างเดียวนะคะ ก็ดีใจที่ได้
จำได้
ไอ คิว สองนะคะ
อย่านะยังไม่ได้ออกไปพูดนะ
เมื่อวานนี้พอดีเมื่อวานไม่สบายค่ะพระอาจารย์หนูอยากหนูก็ยังไม่เข้าใจที่เกี่ยวกับ เราตกเลขอะไร
เหรอ
อ่าเนาะแล้วก็ วันเดือนอะไรนะคะ
เมื่อวานที่เอ๊ะมีขึ้นบนกระดานด้วยไหมใหญ่โปรตุ้ยได้แถมไหมเออโปรตุ้ยคุย
มี
มีอ่ะ
ด้วยอะไร
มี
ก็ไม่ไปกับพวกเรา
ก็เนี่ยคุย
แถมแต่พอดีเมื่อวานนี้หนูเวียนหัวหนูไม่
อันเนี้ยขึ้นกระดาน
อ๋อเอาเอาแบบที่เรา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 รู้เนี่ยแสดงว่าท่านเรียนเวียนหัวเนี่ยแสดงเริ่มแล้วตัวเลขเริ่มเข้าเข้าสมองแล้ว
สบาย
มึนตึ๊บเลย
อ๋อก็คือว่า
จริงเหรออาจารย์
ของ
ฮะ
ผมไม่รู้เรื่อง งงมึนอยู่เนี่ย
เออถ้ามึนนี่เริ่มเข้าสมองแล้ว
ของหนูก็คือถ้าเป็นวันที่ดีๆเนาะก็ เดือนดีๆปีดีๆสองปีนี้ยังไม่ควรที่จะลงทุนอะไรจะเสียตังค์เยอะ
หนึ่งแปดเก้าไงเออใช่ปีนี้ใช่ไหมไม่ใช่หนึ่งแปดเก้าหรือเปล่าโอเคโอเค
ค่ะพี่สองสองปีนี้ยังไม่ควรทำอะไร ผ่านไปสองปีก็จะ ดีขึ้นเองนะคะเอาต่อไปพี่ใหญ่ค่ะ
ฮะ
เราไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกก็ได้เดี๋ยวบอก
แต่ว่าเรามีกล้องค่ะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ลงได้
ไอคิวก่อนเริ่มไอคิวก่อน
เอาตรงนี้เลยค่ะพี่ใหญ่ตรงนี้เลยเออหน้าเวทีเลยโอเค
ดูแต่ครึ่งตัวนะครึ่งล่างอย่าไปดูนะ มาอายเหมือนกันนะ อ่าของผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ จะคุยไปคุยที่ใต้ต้นต้นไผ่ ไปคุยใต้ต้นไผ่ <laughs> นะครับของผมก็ ไม่รู้โชคดียังไงได้ ไอ คิว เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อย่างที่บอกฮะ
ทำไปคิวสองบ้าง
ต้องถาม ไอ คิว สองทั้งซ้ายและขวา เพราะว่าเป็นคนที่ว่า คือเป็นคนที่ว่าเข้าใจอะไรเนี่ย จะช้าและยากนิดนึงแต่พยายามที่จะขนขวาย ทำให้สิ่งที่เราเนี่ยอยากจะรู้เนี่ยรู้ให้ได้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยอันนี้มันจะฝังติดลึกอยู่ใน ที่เรียกว่า subconscious ก็คือจิตใต้สำนึกเราจะจำได้ขนาดนั้น
เอ้ย
นะครับ แล้วก็ผมจะมีเลขสามสามหก ก็คือ
เส้นปัญญา
เออแน่นอนอยู่แล้วค่ะเอออืม
สามหกเก้าสามหกเก้า
ไม่ผมสามสามหก สามหกก็คืออย่างที่บอกฮะว่า ผมเพิ่งจะพูดพูดมากเนี่ยก็ตอนอายุสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ยเพราะก่อนหน้านั้นอ่ะคือจะไม่พูดกับใคร จะไม่ชอบสนทนาอะไรใครเพิ่งจะมาพูดก็ตอนสี่สิบกว่านี่แหละฮะ แค่นี้แหละครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถูกอะไรอ่ะ
อ่ะส่ง
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมจบลงได้ง่ายๆ
ค่ะสำหรับของไซอูนะคะ
คุยไอคิวครับปี
ไอคิว E
ไอคิวอ่ะ
นี้ ตกเลขอะไรทำไม
ค่ะ ไอ คิว อี คิว นะคะ ที่คำนวณมาที่ติดตัวมานะคะก็คือเลขที่ออกคือสอง
นี่ มีหนึ่งด้วย
หนึ่ง นะคะคล้ายๆพี่แอนนี่นะคะ
อ่ะ
แต่ของพี่แอนนี่เท่าไหร่นะสองสอง
สองสอง
ค่ะก็คือมีเส้นที่ติดตัวมา ไอ คิว อี คิว ก็คือสองหนึ่งนะคะก็จริงนะเพราะว่าเวลาที่อยู่เรียนอะไรอ่ะถ้าอยู่ไม่เข้าใจคืออยู่จะไม่ข้ามแล้วก็จะไปช้า
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าได้ปุ๊บคือจะจำนะคะใช่ถ้าได้ปุ๊บคือจะจำจะเข้าใจก็จะทำต่อได้อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่านั่งกันสิบคนตอนเป็นเด็กอะค่ะ ก็คือเพื่อนไปแล้วแปดเก้าคนอย่างเงี้ยเราค่อยได้คนที่เก้าที่สิบ เอ่อจะช้านิดนึงแต่ว่าก็พัฒนาได้อะไรประมาณนี้นะคะเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนาะคราวนี้ปีนี้ตกอะไรนะคะ ความคิดตกหนึ่งหกเจ็ดนะคะ ใช่ไหมเนี่ยอ่าหนึ่งหกเจ็ดใช่ค่ะการกระทำตกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งหกเจ็ดก็พระอาจารย์ก็พูดเมื่อวานเนาะประมาณว่าจะต้องมีลักษณะของการที่ อ่าไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง
แสวงหา
แสวงหาเออนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเลขหกก็คือเรื่องของสุขภาพศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยไปปีนี้ค่อนข้างที่จะสงสัยแต่ต้นปีแล้วก็พยายามที่จะศึกษาค้นคว้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะในเรื่องของศาสตร์ของสุขภาพก็จะเกิดความสำเร็จในตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าปีที่ คิดไปแล้วปีที่ทำก็คือมันตกหนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้เดาเองก็คือมันเลขหนึ่งอ่ะคือตัวเองอ่ะต้องไปศึกษาค้นคว้าจริงๆให้รู้ให้ถ่องแท้ใช่ไหมคะพระอาจารย์หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงจะสำเร็จ
ตัวเองกำลังค้นหาตัวเอง
กำลังค้นหาตัวเองแต่ก็ตรงมากๆเลยนะคะเพราะว่าอันนี้จะเล่าให้ฟังว่าพอดีอยู่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสอนคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนี่แหละนะคะ อยู่สิบห้าปีนะปีนี้ตัดสินใจลาออกโดยที่ไม่ได้หมดสัญญานะออกเอง รู้สึกว่าเหมือนเราอยากค้นหาชีวิตอะแล้วเราไม่อยากที่จะอยู่แบบว่าทำงานแบบรูทีนแล้วพอแล้วก็เป็นปีที่ค้นหาตัวเองจริงๆแล้วตรงมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอเชิญพี่หมีค่ะ ระหว่างนี้เรายิ้มสวยๆรอกล้องนะคะ
เนี่ยมันลุกขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยโอ้ ไม่เหมือนวันแรกเลย
อ่าเดี๋ยวพี่ๆมาแล้วขออนุญาตยืนประมาณนี้นะคะนี่อ่านะคะ เชิญค่ะพี่หมี
พี่โทรศัพท์เริ่ม
ได้ได้ตกแล้วนี่อ่าประมาณนี้ใช่ค่ะ
อยู่ไหนวะ
นมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกท่านนะคะ ก็ ไอ คิว นี่ อยู่ที่เลขห้านะคะ คือ ไอ คิว เลขห้านี่คือ แบบว่าเป็นผู้ชอบชอบเรียนรู้ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องคนนั้นน่ะ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เขาจะมีความรู้ระดับไหน เราเข้าหาได้ทุกคน แม้ว่าเขาจะไม่มีปริญญาอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้ชำนาญน่ะ
ผู้ชำนาญ
เราจะเข้าหาเขา เราชอบชอบเรียนรู้ชอบศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อย่างอายุเยอะแล้วเนี่ย พอมาศาสตร์นี้ก็ยังอยากจะเรียนรู้
อืม
ทั้งๆที่แม้ว่าลูกจะห้ามว่าแม่อายุเยอะแล้ว ควรจะพักผ่อนอยู่บ้าน <laughs> แต่ก็ยังมา
อืมดี
นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ว่า เรื่องการเดินทางอะไรเงี้ย คือพอเรารู้ปุ๊บ ถ้าอยากจะเรียนปุ๊บเนี่ย หรือจะไปไหนปุ๊บเนี่ย มันจะมีการเดินทางเข้ามาตลอดแบบที่บางทีไม่ได้ตั้งใจ
อืม
กลับไปถึงบ้านปุ๊บ เอาไม่กี่วันแล้วออกอีกแล้ว ในอย่างวันนี้ยังไม่กลับเลย มีโปรแกรมแล้ววันที่แปด
โอ้ย
จะไปใต้อีกแล้วค่ะ <laughs> นะคะ
โปรแกรม
แล้วก็พูดอะไรอีกเนี่ย
จังหวัดไหนเนี่ย
อ่าปีนี้ตกอะไรทำการกระทำ
เอาอะไรอีก คือจะบอกว่านะคะ
เมื่อวานผิด
เมื่อวานมันผิดค่ะ
ยัง
อ๋อ
ยัง
อ่า
ยัง
เมื่อวานมันผิด
ลงผิดลงผิดไม่
เดี๋ยวต้องไป
ไม่ได้ไม่ได้ผิดเรียกว่าพลาดไปนิดนึงเออไม่ความผิดไม่กล่าวผิด
พลาดพลาดไปคือว่า จริงๆแล้วการการที่เราจะมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยนะคะ เวลาเราจะลงเลขเนี่ย จะต้องดูให้ให้แน่นอนให้ถูกต้อง
อืม
เออนี่เราลงผิดเพราะว่าเราดูจากโทรศัพท์ค่ะ เราอาจจะด้วยความสวนะคะ สูงวัยนะคะอาจจะไล่ดูช่องผิด
อืม อ๋อ
พอเลขผิดปุ๊บ ทุกอย่างผิดหมดเลยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยน
ใช่ เลขผิดชีวิตเปลี่ยน นะคะ งั้นก็ขอให้ทุกท่านเวลาถ้าเราไปใช้อย่างเงี้ย ต้องดูให้รอบคอบ ถ้าเรายิ่งถ้าจะให้ดีนี่คือควรจะมีหนังสือปฏิทินร้อยปีอันนี้
ร้อยปีเล่มแดงหนังสือ
ใช่ มันจะไม่พลาด พอเราวางปุ๊บเนี่ยเราเอาบรรทัดวางได้เลยค่ะ
วางภาพได้เลยอืม
เราดูโทรศัพท์
ค่ะ
นี่เราดูที่โทรศัพท์
อันนี้มันดูที่โทรศัพท์เราก็มองไล่มันอาจจะพลาดได้ นะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าที่นา เนี่ยฮะตอนนี้เดินออกได้เลยนะไม่ต้อง นึกนะเดี๋ยวพร้อมเต็มพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคค่ะระหว่างรอเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเรียนรหัสชีวิตเนี่ยสำคัญมากๆก็คือการบวกเลขแล้วก็การเปิดปฏิทินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบปีของจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราไปอย่างช้าๆเนาะอ่า
อ่า
ไม่ต้องรีบนะ
ค่ะไม่รีบ
พูดช้าๆ
ก็จะช้าอยู่แล้ว อ่าสวัสดีค่ะทุกทุกทุกท่านนะคะอ่า ช่องความคิดเห็นนะคะสี่ค่ะการกระทำสองค่ะ เอ่อก็ คือว่า เพื่อนๆน่ะก็เหมือนคิดว่าเหมือนเหมือนเหมือนญาติกันนะคะแต่ส่วนมากก็ จะ ดวงอาจจะพึ่งเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามก็คือผู้ชายแต่ปรึกษาได้อะไรได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีเล
เอ่อแล้วสองการกระทำนะก็ต้องพึ่งงานหนักอะค่ะต้องพึ่งตัวเองตลอดเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะ
ได้ค่ะเย้ มาปุ๊กปิ๊กนะคะต่อไปน้องปุ๊กปิ๊กค่ะ
น้ำปุ๊กปิ๊กไม่ใช่ปิ๊กปุ๊กปิ๊กเออ
คนคนมีหัวใจอะค่ะ
เอ้ยยิ้มหวานหน้าต่างของหัวใจ
คือ คือของตัวเองนะคะ ไอ คิว อี คิว ตก เลขเจ็ดกับเลขห้านะคะ ส่วนตัวที่ว่าความรู้สึกที่ว่ามันตรงก็คือจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยถามค่ะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยถาม บางทีเวลาเรียนอะไรเงี้ยเป็นมันเป็นนิสัยเสียเนาะบางทีเราไม่กล้าถามเพราะเราเกรงใจ กลัวว่าจะทำให้ครูบาอาจารย์ลำบาก
อ๋อ
เออ
ถามได้เลย
เออ
ถามได้เลย
ก็เลยส่วนส่วนใหญ่ก็เลยจะแบบจะไม่ค่อยกล้าถาม แล้วก็บางทีก็จะชอบตัดสินใจเอาเอง ซึ่งบางทีมันก็ตัดสินใจ
ครับ
ถูกบ้างพลาดบ้าง
ขาดบ้าง
ก็เมื่อวานนี้พระอาจารย์ guideline ไปว่าเรามีหกมีเก้าเนาะขาดสามไปตัวหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกให้พูดให้เยอะ เมื่อคืนก็เลยกลับไปทบทวนแล้ว เออ ก็คงจะจริงก็คือเราจะต้องต้องพูดต้องถามมากขึ้น เราจะได้มีปัญญาค่ะ ส่วน อ่าเรื่องของปีใช่ไหมคะ
ปีนี้ตกอะไร
ปี เป็นปีนี้จริงๆตกหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ก็เหมือนกับมันจะต้องมีการปฏิวัติหรือเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะพระอาจารย์
นั่นใช่หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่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 
ปีปีความคิดปีความคิดหนึ่งหนึ่งสองคือมันจะต้องอ่าใช่ค่ะ
ใช่หนึ่งหนึ่งสองคือว่าต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างละ เราจะโดดเกาะเรือหรือว่าจะเกาะแพขอนไม้อ่ะ
อ่า <laughs> ใช่ก็คง
จะจะเกาะขอนอะไร
ที่จะเบิร์ดกับโรตี
ก็คือจะเป็นปีนี้นะคะเพราะ
ดี
วันที่ขับ
ว่า อ่ามันคงจะต้องแบบ ตัดสินใจเริ่มต้นหรืออะไรให้แน่สักทีนึงแล้วก็ ส่วนของปีของการกระทำเนี่ยตกเลขเก้าก็คือเป็นปีที่ค่อนข้าง เอ่อเครียดนะคะทำงานทำงานค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเราเริ่มต้นทำ อะไรบางอย่างที่ที่เป็นความมุ่งหมายของเรามาเนี่ยแล้วเราก็จะต้องแบบลุยทำ ซึ่งซึ่งถ้าเราไม่ลุยคนคนอื่นเขาก็ไม่เก็ตกับเรานะคะมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในปีนี้แต่ว่าก็คิดว่าอย่างน้อยเราได้เริ่มแล้วค่ะ
เย
โอเคค่ะ
้ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า ตัวเอง
ไอ คิว อี คิว หนึ่ง
จ้ะ มาอยู่ด้วยกันจ้ะ
อยู่เอง
แต่แต่ดูแล้วก็น่าจะจริงเพราะว่าตอนนี้ดูตัวเลขแล้วยังแปลไม่ได้เลยเนี่ย
มาอยู่กับเจ็ดนะ
เออ
มาอยู่กับเจ็ดก่อนนะ
โอ้โหถามกันนัวเลยเงี้ย
นัวมาก
หัวชนกันเลย
ก็ ปีนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์ตารางเนี่ยครับ
เลย
ตาราง ไอ คิว อีคิว
ไอไอ
ไงหนึ่งละไงหนึ่งแล้วไง
ไอคิวคิว
ตาราง ไอ คิว อี คิว ปีนี้คือเริ่มเรียนรู้ละ เริ่ม active แล้วก็ เริ่มเก็บความรู้เก็บประสบการณ์ สิ่งที่ขาดไปคือต้องลงมือทำ ก็คำนวณออกมาเป็นเลขนะครับ ก็จะมี สอง สาม ห้า แปด อะไรพวกนี้ สิ่งที่ขาดไปพวกนี้ สอง สาม ห้า แปด เราต้องไปขยัน ก็ ก็ต้องดูประกอบกับว่าเป็น อี คิว ไอ คิว หนึ่ง ฉะนั้นเลขที่เราขาดคือ สอง สาม ห้า แปด ประกอบกับ อี คิว ไอ คิว หนึ่ง ก็คือเราต้องขยันในเรื่องตรงนี้ ให้มากขึ้น
ตรงไหนคะเรื่องตรงไหนเรื่องอะไร
เจ็ดเท่านู่นนะ
เรื่องการเรียนใช่ไหม
แปลไม่ออกนะ
เรียนการเรียนรู้
สองสาม ห้า แปดก็ที่
เรียนรู้
ที่โปรตุ้ยบอกว่า สอง สาม ห้า แปด คืออะไรในความหมายคือให้สรุป หนึ่งถึงศูนย์เนี่ย ให้สรุปให้ได้ ให้เป็นไกด์ไลน์ให้ได้ แล้วสรุปได้ปุ๊บ ถ้าเราขาดอะไรหรือเราดีอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะได้ เชื่อมโยงประโยคในการดูได้ เป็นรูปประโยคที่ง่าย
อ่า
แล้วคราวนี้เราก็มาดูประกอบกับ อี คิว กับ ไอ คิว ว่าเราอยู่ในระดับไหน ซึ่งเราโชคดีมาก เราต้องสู้ๆ ก็คือ หนึ่ง เพราะหนึ่งก็ต้องเก้าถึงนู่นถึงเจ็ดอะไรนู่นน่ะ
โอ้ยเจ็ด
หนึ่งหนึ่งนี้ของเราหนึ่งทั้งบนทั้งล่างใช่ป่ะ
หนึ่งหมดเลยครับอาจารย์
เจ็ด
แต่หนึ่งนี่ไม่ไม่ไปรวมกับหนึ่งที่เป็นความหมายหนึ่งนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอย่าง
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ
เย่ต่อไปค่ะ พี่นิ่มนะคะ
ชื่ออะไรนะนุ่มนิ่ม อ้าวเขาบอกเป็นคนนุ่มคนนิ่ม
จำอะไรไม่ได้สักคน
อ๋อ ชื่อนุ่ม
นุ่มค่ะ
นุ่ม นุ่มนิ่มอ๋อ
สวัสดีค่ะพระอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมก็คือ ไอ คิว เจ็ดกับเจ็ดนะคะความคิดและการกระทำ
โอ้โห โอ้
มันตรงตรงที่ว่า เป็นคนขี้เบื่อจริงๆค่ะ อยู่เฉยไม่ได้
อืม
จะต้องทำนู่นทำนี่ขนาดแบบว่าถ้าอยู่แล้วแป๊บเดียวก็เบื่อแล้ว
ที่เบื่อ
ใช่ค่ะ เป็นคนขี้เบื่อต้องทำนู่นแล้วก็เป็นคนชอบวาดรูป มันมีมีตกเลขหนึ่งเยอะใช่ไหมคะชอบวาดรูปศิลปะ
ศิลปะ
ศิลปะ
แล้วก็ หมอรักษาก็รักษาไปเรื่อย <laughs> ยังไม่เก่ง แต่ก็รักษาพอได้นะคะ แล้วก็ ตกเลขเจ็ด เลขเจ็ดก็คือปีนี้ทั้งปีเลยค่ะ เดินสายเรียนตลอดเลย
สายเรียนตลอดเลยแสวงหาความรู้
ใช่ค่ะตั้งแต่ว ปส
อ่า
เอาให้แน่น
สเรียนจัดกระดูก เรียนกดจุดสะท้อนเท้า
มันเรียนรหัสชีวิตอีก
เรื่อยมาเรื่อยๆจนเรียนยังเรียนอยู่นะ ยังไม่เก่ง <laughs> มองหน้า ใช่ ก็ตรงหลายอย่างนะคะ แล้วก็เลขห้าเดินทางตลอด เดินตลอดจริงๆค่ะเดินสมุทรปราการนี้อยู่น้อยมากเดี๋ยวจะมาเชียงใหม่มั่ง มาเพชรบูรณ์มั่งแล้วก็ไป ที่จุดที่หลักๆนะคะ แล้วก็ เอ่ออะไรนะคะ กำแพงเพชรอย่างเงี้ยค่ะจะเดินทางบ่อย
แต่ละที่ไม่ได้ใกล้กัน
ใช่ค่ะอยู่อาทิตย์ละอาทิตย์ละที่ที่อยู่
ที่ละที่โอ้
อยู่อันนี้นี่นี่นี่มาเรียนเชียงใหม่ก็พระอาจารย์แล้วก็มีรักษาคนป่วย
อ่าเขาว่า หลวงพ่อว่า อะไรนะ อะไรเล่ร่อนวัดอาราม
แต่ว่า
อยู่ไหนอยู่วัดไหนท่านอยู่เล่ร่อนวัดอารามเขาไม่มีที่อยู่แล้วเล่ร่อนไปเรื่อย
เหมือนเหมือนอาจารย์หรือเปล่า เราเหมือนอะไร
อ่า
ๆหลวงพ่อทองทองทองดีทองทองอะไรหลวงพ่อทองอะไรไม่รู้
ล่า ล่าสุดก็บ้านบ้านคุณปู ค่ะไปดูแลพ่อแม่เขาบ้านคุณปูไปกับพี่กิตอะค่ะเดินสายกับพี่กิต ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสาธุ อ่า เอาหมดหรือยัง คุณอะไรนะ
อันนั้นอันนั้นไม่ได้เรียนเมื่อวาน
อันนั้นอันนั้นมาเพ่ผู้สังเกตการอันนั้นมีรหัสอะไรเราอยากจะทราบเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยมาแอบแอบเรียนนี่มีรหัสอะไรเนี่ย <laughs> รหัสอะไรของเราจำได้เปล่า พอจำได้อะโอ้ย
พระอาจารย์หนูเพิ่งนึกได้ค่ะของหนูตกสองเก้าหนึ่งสองค่ะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษค่ะหนูเพิ่งนึกได้
อย่างนั้นก็ฮะ อะไรอ่ะทำไมเอ่อ
อะไร ใคร
อะไรอะไรโผล่มาเดี๋ยวนี้อันนั้นเมื่อกี้ให้
ฮะ ใครถาม
อ่ะตอนนี้พลังกำลังมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี่
พูดเลย
อ๋อ
มึนๆ
มันเมื่อกี้มัน
ตะกี้ตะกี้ยังไม่ได้เปิด
สงสัย เมื่อกี้เมื่อกี้
ตอนนี้จูน
ยังไม่
เมื่อกี้
เรียบร้อยแล้ว
ได้โอมพระอาจารย์ยังไม่ได้
เมื่อกี้องค์ยัง
ยังไม่
โอม
ไม่ลงอ่ะเอาวัดงั้นก็ทำวัดก่อนอ่ะ
ได้อม <laughs> อมไม่ลง อ่าทำวัดก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก สิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สงบจิตสงบใจสักนิดหนึ่ง หันหน้ามาข้างหน้านี่ก็ได้ หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ ชื่นใจ ชื่นใจวันนี้อากาศเย็นไม่มีแดดร้อน อ่าเจ้าอัน อ่าปิดแล้วเปิดใหม่นะเจ้าอัน คนละเนี่ย